สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาดิ สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อเจ
Dad?
มาเขาป่าพี่น้อง มาช้อปปิ้ง
Dad,
มาจอบเบิ่งเห็ด
Don't let him run, lad. Tell him heel.
มาจอบดูเห็ด มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พามาจอบเบิ่งเห็ด มีบ่บุพี่น้อง มาจอบเบิ่ง หน้าจอคือเป็นมืดๆเลย
No, trip his mum up.
Oh dear.
Good lad. No.
Yeah, there's another dog.
อันนี้มันเป็นทางย่างเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นป่าแบบว่าเขาเจ้าพาหมามาเดินมาหยังสิมาเดินเล่นกัน พาลูกพาเต้ามาเดินเล่นกัน อันนี้นุ่นเขาไปทางนี้ นัดพ้อกันกับลูกอยู่อีกหม่องนึง ย่างทะลุหากันได้ นุ่นเขามาทางป่าเพราะว่าเลาะเบิดแล้วป่านี่มันบ่ใหญ่ ถ้ามันเกิดหม่องไหนมันก็สิเกิดแต่หม่องเดียวแม่จ้ะ เดี๋ยวหนูเขามาเลาะในนี่ เลาะเบิ่งกัน เลาะเข้าไปย่างทะลุไปหม่องพุ่นไปพ้อหม่องนัดเจอกันพอดี ปีที่แล้วเก็บไปไข่ไอ้เห็ดแม่มดเนาะ เก็บไปอันสี่ห้าไข่ก็เลยไปขูด ขูดเอาเมือกมันเนาะ ขูดเอาเมือกมัน ก็เลยใส่ช่องฟรีซไว้ อันเวลานั้นก็ออกมาทาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย อันออกมาหน่อยเดียวก็ทั่วหน้าแล้วพี่น้อง ก็ใช้ดีอยู่เด้ มันบ่ได้ มันเฮ็ดให้หน้านุ่มขึ้นนะแหม มันบ่ได้ซ่อยเรื่องอันหน้าคงหน้าขาวดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเฮ็ดให้หน้านุ่ม ให้หน้าแบบ กะบำรุงอะนะ เขาว่าดี เขาพาว่าดี ก็ว่าดีนำเขา
Down to fishing, mate.
เขาพาว่าดี เขาพาว่าดีก็เลยลอง เออ มันพอใส่แล้วมันหน้าก็นุ่มอีหลีเด้อ เห็ดแม่มดมันสิเป็นไข่ แต่ถ้ามันออกเป็นดอกแล้ว ถ้ามันออกเป็นดอก เห็ดแม่มดมันสิ เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตมันสิคล้ายๆ เป็นเห็ดเยื่อไผ่ไหมพี่น้อง เห็ดเยื่อไผ่อันเดียวกันบ่ หนูคิดว่าอันเดียวกันนะ ถ้าหนูเบิ่งในกลุ่มอันเห็ดที่เขาเว้าอะ ถ้ามันบ่ผิดเนาะ คิดว่าเห็ดอันเดียวกัน เห็ดเยื่อไผ่อะนะ นั่นล่ะ เพราะถ้ามันออกดอก ถ้ามันออกแบบว่าออกจากไข่แล้วอะ มันสิเป็นไข่เนาะ ถ้ามันออกจากไข่มันโผล่ออกมาแล้วนะ มันสิเหม็นไหมพี่น้อง มันสิเหม็น ไอ้หนูเคยเอาไป บัดนี้หนูบ่มีเวลาเนาะ เก็บไป แต่ช่วงแรกๆเห็นเขาว่ามันใส่ได้ เก็บไปแล้วบ่กล้าใส่ ไปถิ่มไว้พี่น้อง ถิ่มไว้อันในครัวใส่อัน ใส่กระแอบไว้ มันออก บัดนี้มันออกจากไข่พี่น้อง มันแตกออกเนาะ มันบานบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เปิดกระแอบออก เหม็น เหม็น เหม็นคัก โอเคจ้ะ เดี๋ยวย่างไปมุมนั้นก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันมีบ่ ถ้าบ่มีก็สิย่างไปอันสระน้ำ พาเด็กน้อยไปเบิ่งปลาเบิ่งหยัง ให้มันเห็นปลาเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ก็ได้ย่างเอาแล้วพี่น้อง แต่เห็ดตายเบี้ยก็บ่มี ป่ามันแห้ง มันต้องรออีกประมาณเดือน อีกเดือน ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง ให้มันเข้าหน้าฝนเนาะ ให้มันเข้าหน้าฝนป่าก็สิชุ่มแล้ว ป่าพวกเนี้ยก็สิ ต้นมงต้นไม้อิหยังซี้ มันก็สิแปนกว่าเก่าอะนะ เพราะมันเข้าหน้าฝน มันก็สิเริ่มแปน ต้นไม้เล็กๆน้อยๆก็สิบ่มี อันนี้แต่เห็ดตายเบี้ยก็บ่มี ป่าแห้งคัก อันทางบ้านหมู่หนูมันสิแบบ มันสิจั่งว่าจั่งใดวะ บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์คือจั่งทางเหนือทางใต้ของอังกฤษนะจ๊ะเนาะ ทางอื่นเขาเจ้าได้ไปเก็บเห็ดกันแล้ว เบิ่งในไอ้เฟซบุ๊กเขาเจ้าไปเก็บเห็ดตาสะออนก็แล้ว โอ้ย นอนก็คิดนำเห็ด คอ เห็ด
Oh, thanks, Ollie, for leaving my glasses. Thanks for leaving my glasses.
โอ้ ว่าง Why? Why she doing that? Silly. Huh? Silly. You don't know it. ไป หาทางออก โอเค let's go. ย่างป่า เว้าเรื่องคนเนาะพี่น้อง <laughs> เออ ม่วนกบ
Ollie.
หนังกลับมาฉายใหม่แล้วพี่น้อง หนังกลับมาฉายใหม่ หนังเก่ากลับมาฉายใหม่ ม่วนดี เข้าใจ เข้าใจทำ เข้าใจทำ เข้าใจเรียกยอด ยอดตกนานไปหลายอาทิตย์นะ ก็เข้าใจเรียกยอดนะ หาคนมาป่วน หาคนมาป่วนช่องนั้นช่องนี้ให้เกิดประเด็น สักหน่อยอย่าให้มีมาอีกนะ ว่าไปนินทาคนนั้นคนนี้อีกนะ ข้อยบ่เอามาออกหรอกพี่น้อง ไอ้คลิปกงคลิปเก่านะ แต่ก็ไม่แน่ ดูอาการไปเรื่อยๆ ว่าติ <laughs> บ่ออกดอก เพราะว่าเอามาออกมันก็บ่มีประโยชน์หรอกพี่น้อง เอาคำเว้า เพราะว่ามันเป็นคำเว้า เขาเจ้ามาตกปลา มันเป็นคำเว้าคนสองคนที่คุยกันนะ เพราะว่าถ้าคนหนึ่งนินทาว่าอ้ายคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งมันก็ต้องเว้าไปนำเนาะพี่น้อง มันก็ต้องเว้าไปนำ เพราะว่าถ้ามันบ่เว้า มันก็สิไปกันบ่ได้อิหยังซี้นะ มันก็สิไปกันเว้าบ่ได้ ว่าสิให้เบิ่งปลาแมมเบอรี่เต็ม เว้าเรื่องเว้ากันสองคนนะพี่น้องเนาะ เว้ากันสองคนมันก็ต้องไปเว้าไปนำกันนั่นล่ะ เว้านินทาคนนั้นคนนี้ ว้าดปลา เว้านินทาคนนั้นคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เว้าไปนำ ถ้าบ่เว้าไปนำก็สิเว้ากันไปบ่ได้ เว้ากันบ่ถูกคอจั่งซี้นะ ป๊าดปลา ป๊าดปลาอิหยังมาหลายแท้ โอ้ มันเป็นปลา เว้ากันบ่ถูกคอเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งอยากเบิ่งปลา ป๊าด ทั้งเว้าอันนี้ไปนำ พุ้นน่ะ เห็นบ่อนปลาบ่พี่น้อง นั่นล่ะ เอาคลิปเก่า เอาคลิปเก่า เอาคลิปเก่ามาออก เอามาออกเพื่อหยัง มันบ่ได้มีความหมายดอก เอาคลิปเก่าสิให้เขามาเบิ่งว่าคนนั้นคนนี้ ว่าให้คนนั้นคนนี้มาสร้างกระแสอีก เขาบ่เงิดดอก มันเป็นคลิปเก่า เขาขอโทษขอหยังกันแล้ว เขาฮู้ความจริงใจ ฮู้ความแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ฮู้ความแบบว่า ฮู้ความว่าเขาสำนึกผิดแล้วเขาออกมาขอโทษคือจบ เอาออกมา เอาออกมาตอนนี้ เอาออกมาเพื่อหยัง ออกมาสร้างประเด็น เข้าใจเรียกยอดนะเราอะ เข้าใจเรียกยอด ป๊าด มันเป็นกลุ่มแหมพี่น้อง ปลา ข้อยสะออนปลา มันซูมได้บ่ มันเห็นไหมเนี่ย นั่นล่ะ ก็เลยเห็นแล้ว แต่ว่าไปเบิ่งแม่สอน ลาวก็ออกมาเว้าหมดแล้ว ก็เลย แม่สอนออกมาเว้าแล้ว ข้อยบ่เว้าดีกว่า เว้าแค่นี้พอจบข่าว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป โอ้ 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 นี่ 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 พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด ตัวใหญ่คัก ออเล ออเล นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง พามา ลุก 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 พามาเบิ่ง พามาเบิ่งชมบรรยากาศข้างนอก มาหาเก็บเห็ดก็บ่ได้
Oh, that big.
ย่า
Dad!
มาเก็บเห็ดก็บ่ได้ มันยังแห้ง มันยังอันนี้อยู่ ปลาพี่น้อง
There's a real
มันกำลังมาแล้ว
Dad.
แดดดี้เห็นแล้วลูก
Dad.
โอเคจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง มาเว้า โอ้ลม
That was a real big
โอ้ลมไป จักสิเฮ็ดคลิปอิหยัง เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเว้าเรื่องหยังอีก หาแนวเว้าพอแก้เหงาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า สุขุสุขคน บาย